สูตรเทรด binary option ที่ถูกลืมเป็นเทคนิคที่ใช้งานง่ายครับและทำกำไรได้จริงมาครับอีก 10 วินาทีครับจริงๆแล้วถ้าได้เข้าแท่งนี้ก็ win ไปตั้งแต่แรกนะครับผมอาจจะไม่ต้องมาทบแบบนี้นะครับ3 2 1 ครับผมเข้าออเดอร์ปุ๊บขอราคาเปิดได้ไหมโอเคสวยงามครับราคาเปิดมาลุ้นกันทุกคนโหปิดเสมอหรือเปล่าหรือจะปิดแพ้หรือยังไงครับตอนนี้ขึ้นไปลูกขึ้นไปโอเคขึ้นไปแล้วครับสวยงามอีก10 วินาทีครับมาลุ้นดูกันทุกคนใน5 4และ3อย่าลงนะ2 1และตรงนี้ถ้าใครยังไม่มีบัญชีกับ 8xTrade นะครับผมสามารถคลิกลิงก์เปิดบัญชีได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวันนี้เลยนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับผมและอย่าลืมเข้าห้องกลุ่มการเรียนรู้ฟรีด้วยครับผมมีกลุ่มให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาเรียนรู้กันได้ฟรีด้วยสามารถเข้ามาเรียนรู้กันได้แบบฟรีๆเลยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับสอนตั้งแต่พื้นฐานจนทุกคนเทรดเองเป็นเลยครับจะมีไลฟ์สดเนี่ยสอนตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยทุกคนสามารถเข้ามาเรียนรู้กันได้แบบฟรีๆเลยครับผมคลิกลิงก์ใต้คลิปวันนี้หรือว่าสแกน QR code ที่ขึ้นบนหน้าจอนี้ก็ได้นะครับ สวัสดีครับผมทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Cam BKK นะครับผมเทคนิคเทรด binary option ที่ถูกลืมครับทุกคนหลายๆคนเนี่ยชอบไปเจอเทคนิคใหม่ๆแล้วก็ใช้เทคนิคใหม่กันอยู่ใช่ไหมจนลืมเทคนิคดีๆแบบนี้ครับผมก็เลยอยากจะมาย้ำเตือนทุกคนอีกครั้งหนึ่งว่าเทคนิคดีๆเนี่ยก็ยังคงมีอยู่และเป็นเทคนิคที่ใช้งานง่ายเป็นเทคนิคพื้นฐานเลยก็ว่าได้ครับเพื่อนๆหลายคนเนี่ยอาจจะชอบเทคนิคเทรดแบบตามเทรนด์ใช่ไหมเพราะมันเทรดง่ายเข้าได้หลายไม้ครับแต่ทุกคนอย่าลืมนะครับผมว่าเทรนด์เนี่ยไม่ได้มาบ่อยๆครับส่วนใหญ่กราฟในตลาดเนี่ยก็จะเป็นในรูปแบบ sideway นั่นเองก็คือเราสามารถเทรดแบบจุดกลับตัวได้ค่อนข้างบ่อยเลยทุกคนต้องเรียนรู้การเทรดแบบจุดกลับตัวไว้ด้วยครับดังนั้นแล้ววันนี้ผมจะมาสอนทุกคนในการใช้งานเทคนิคที่ถูกลืมกันว่าจะเป็นเทคนิคแบบไหนและจะใช้กับตัวยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับคลิปนี้ไม่ชักชวนทุกคนมาลงทุนแต่อย่างใดนะครับเป็นเพียงการมาแชร์ความรู้เท่านั้นการลงทุนในตลาด binary option มีความเสี่ยงสูงครับทุกคนควรศึกษาและยอมรับความเสี่ยงให้ได้ก่อนลงทุนนะครับตอนนี้ผมอยู่กับโบรกเกอร์เดิมครับ 8xTrade นะครับผมใครที่ยังไม่มีบัญชีกับโบรกเกอร์ 8xTrade นะครับผมสามารถคลิกลิงก์เปิดบัญชีได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมใช้งานมาไม่เคยเจอปัญหาเลยครับในเรื่องของการฝากเงินถอนเงินครับคือใช้งานได้ตามปกตินะครับผมฝากเงินเนี่ยไวครับถอนเงินก็ใช้เวลา 1-3 วันปกติเลยครับตอนนี้ก็มาตั้งค่ากราฟกันดีกว่าครับผมว่าเราจะใช้งานกันยังไงสำหรับการเทรดในวันนี้นะครับอันดับแรกนะครับทุกคนให้ทุกคนเลือกคู่เงินกันก่อนเนาะตอนนี้ผมอยู่ที่คู่ EURUSD นะครับเทคนิคในวันนี้เราจะใช้เทรดกันที่ 1 นาทีครับ 1M นั่นเองให้ทุกคนมาที่ตั้งค่าตรงนี้เนาะจาก 1M เนี่ยทุกคนก็เปลี่ยนเป็น 1 นาทีให้เรียบร้อยนะครับบางทีทุกคนอาจจะอยู่ที่ 5 นาทีหรืออาจจะอยู่ที่ 5 วิให้ตั้งเป็น 1 นาทีให้เรียบร้อยก่อนครับเราจะเทรดกันใน time frame 1 นาทีต่อมาครับก็จะเป็นการหมดอายุเนาะเราก็จะหมดอายุที่ 1 นาทีนะครับทุกครั้งก่อนเทรดให้เช็คเวลาดีๆนะครับต่อมามาที่ตัวชี้วัดครับมาเพิ่ม indicator กันไปที่ตัวชี้วัดเสร็จแล้วเนาะให้ทุกคนไปที่คำว่ายอดนิยมได้เลยครับหาคำว่า Bollinger Band จุดกลับตัวที่ดีใช้ Bollinger Band ดีที่สุดแล้วครับสำหรับการเทรด binary option นะการตั้งช่วงเวลานะครับผมก็คือให้ทุกคนตั้ง setting ดั้งเดิมเลยครับแต่ว่าให้เปลี่ยนสีนิดนึงนะครับไปที่สีและการแสดงผลเนาะเส้นด้านบนนะครับเป็นสีแดงเหมือนเดิมแต่เส้นด้านล่างนี่ครับผมเป็นสีเขียวเส้นตรงกลางเป็นสีส้มเหมือนเดิมได้เลยครับกดเลือกใช้ไปได้เลยแล้วก็จะได้เส้นด้านบนและด้านล่างแบบนี้ออกมาครับและวิธีใช้งานเทรดผมบอกเลยว่าไม่ได้ยุ่งยากครับแค่ทุกคนมีพื้นฐานเกี่ยวกับแนวรับและแนวต้านครับแต่ว่าแนวรับแนวต้านที่ผมจะให้ทุกคนดูเนี่ยจะเป็นแนวรับแนวต้าน ล่าสุดเท่านั้นครับกับการใช้งาน binary option เราจะไม่ดูแนวรับแนวต้านย้อนไกลขนาดนั้นครับเราจะดูแค่ล่าสุดของมันครับเพราะว่าเทคนิควันนี้จะต้องเดินเงิน3ไม้ด้วยนั่นเองดังนั้นแล้วเราดูแนวรับแนวต้านแค่ล่าสุดก็พอครับมาดูกันว่าใช้งานยังไงนะสำหรับการใช้ Bollinger Band ควบคู่กับแนวรับแนวต้านล่าสุดครับเป็นเทคนิคที่ถูกลืมเลยนะบอกตรงๆยกตัวอย่างที่ฝั่ง sell ก่อนนะครับอันดับแรกครับให้เราหาแท่งเทียนที่ทะลุกรอบด้านบนออกไปก่อนนะครับเราจะเห็นได้ชัดว่าแท่งนี้ครับทะลุกรอบด้านบนออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วดังนั้นแล้วครับเราโฟกัสที่แท่งเทียนแท่งนี้เลยและเราหาแนวต้านครับทุกคนว่าล่าสุดเนี่ยเคยเกิดแนวต้านขึ้นบริเวณไหนบ้างแนวต้านของ binary option จะมี 2 รูปแบบด้วยกันทุกคนจำไว้ดีๆครับรูปแบบแบบไส้เทียนกับรูปแบบแบบเนื้อเทียนเต็มๆครับให้เราเห็นเนาะรูปแบบแบบไส้เทียนก็อย่างตัวอย่างตรงนี้ครับทุกคนเห็นไหมแท่งนี้นะครับแท่งเทียนเนี่ยได้ทำการทิ้งไส้ไว้ยาวๆแบบนี้แปลว่ามีแรงขายทุบลงมาเนี่ยค่อนข้างเยอะก็คือบริเวณปลายไส้เทียนตรงนี้ก็จะเป็นแนวต้านได้อีก 1 จุดนั่นเองหรือครับผมอันนี้คือล่าสุดนะเท่าที่ผมให้ดูเนาะเพราะว่าเราต้องโฟกัสแท่งสีเขียวตรงนี้เนาะแล้วเราย้อนกลับมาล่าสุดว่าบริเวณแท่งสีเขียวปลายไส้หรือว่าเนื้อเทียนของแท่งสีเขียวเนี่ยมันไปชนกับบริเวณแนวต้านตรงไหนบ้างนะครับก็ย้อนกลับมาแล้วก็เห็น 1 จุดและคือจุดนี้นะครับต่อมาเราก็ย้อนมาดูอีกครับว่ามีตรงไหนอีกก็จะมีช่วงไส้เทียนบริเวณนี้อีกเห็นไหมที่ทิ้งไส้ไว้ยาวๆคือ 3 จุดเลยครับบริเวณนี้เราเห็นแล้วล่าสุดก็คือโซนบริเวณนี้เป็นแนวต้านแน่นอนดังนั้นแล้วเราจึงกด sell ในแท่งเทียนถัดมาครับก็จะเห็นได้ชัดว่าแพ้ครับที่แท่งเทียนถัดมาเพราะว่าเทรนของกราฟเนี่ยมันยังขึ้นไปต่อดังนั้นแล้วเราก็ทบเงินไม้ที่ 2 ก็จะเห็นได้ชัดว่าเราก็มา win ในไม้ที่ 2 เลยนั่นเองนะครับหรือถ้าทุกคนมาไม่ทันแท่งแรกแต่ถ้าทุกคนมาทันที่แท่งที่ 2 แบบนี้นะครับเราก็มาดูแท่งที่ 2 กันโซนบริเวณแนวต้านแท่งที่ 2 เราก็จะตีไปถ้ามันขึ้นมาแบบนี้เราก็จะอยู่ที่บริเวณเนื้อเทียนกับไส้เทียนครับให้ตีเป็นโซนซะส่วนใหญ่เนาะเพราะเราจะหาโซนแนวต้านเนาะครับทุกคนก็ย้อนดูครับว่าบริเวณโซนตรงเนี้ยที่เนื้อเทียนของแท่งเทียนที่ทะลุกรอบ Bollinger Band ด้านบนขึ้นมามีตรงไหนบ้างก็ย้อนดูครับตรงนี้ไม่คาบเกี่ยวเลยแปลว่าไม่ได้ใช้แล้วครับย้อนดูอีกย้อนดูอีกมีอีกไหมล่าสุดที่มันเกิดขึ้นย้อนดูมีแถวๆนี้มันใช่แนวต้านไหมครับเราย้อนดูครับมันเหมือนไม่ใช่แนวต้านใช่ไหมทุกคนแต่จริงๆแล้วมันใช่ครับสงสัยใช่ไหมมันคืออะไรเพราะต้องบอกแบบนี้ครับว่าแต่ก่อนตรงเนี้ยมันเคยเป็นแนวรับมาก่อนทุกคนเห็นไหมว่ากราฟเนี่ยมีการ breakout ขึ้นไปตรงนี้และลงมาไม่ได้ครับลงมาไม่ได้ลงมาไม่ได้กลายเป็นแนวรับในชุดหนึ่งนะครับและอยู่ดีมีแท่งนี้ breakout ลงมาจากแนวรับเนี่ยเปลี่ยนกลายเป็นแนวต้านได้นั่นเองนะครับตรงโซนบริเวณนี้แล้วเราเจอตรงนี้ใช่ไหมครับจุดคาบเกี่ยวกันจากแนวรับเปลี่ยนเป็นแนวต้านครับเราก็สามารถใช้ได้เลยล่าสุดของมันก็คือเราก็สามารถกด sell แท่งเทียนถัดมาก็จะเห็นได้ชัดว่าเราก็สามารถ win ในแท่งเทียนถัดมาได้เลยครับแต่อย่าลืมนะต้องแท่งเทียนที่ทะลุกรอบ Bollinger Band ออกไปก่อนเท่านั้นนะครับถ้าถามว่าทะลุแบบไหนได้บ้างทะลุแบบนี้ได้ครับคือเห็นเลยทะลุขอบขอบแบบนี้ถามว่าได้ไหมอาจจะได้ครับแต่ว่าอยากให้ทะลุเยอะกว่านี้นิดนึงแล้วกันนะครับอย่างทะลุฝั่ง buy ก็ทะลุแบบนี้ได้เลยครับถ้าทะลุออกมาแบบนี้นะครับอย่างแท่งนี้ทะลุแบบนี้ได้ไหมครับทะลุแบบนี้ได้ครับแต่ถ้าทะลุแบบขอบขอบปิ่มๆแบบนี้ยังไม่เอาดีกว่าขอแค่ให้เห็นชัดเจนว่าแท่งเทียนทะลุกรอบ Bollinger Band ด้านบนไปแบบนี้ก็สามารถมองว่าหาจุดแนวต้านและ sell ได้เลยนั่นเองนะครับส่วนฝั่ง buy ครับมาดูกันอันดับแรกครับทุกคนให้ทุกคนมองดูแท่งเทียนที่ทะลุ Bollinger Band มาก่อนที่ทุกคนเห็นเนาะก็จะเป็นแท่งนี้ครับทะลุ Bollinger Band มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเห็นไหมแล้วก็มาตีโซนก่อนเลยครับผมว่าโซนตรงนี้เนื้อเทียนกับไส้เทียนก็คือโซนตรงนี้ละแล้วเราจะย้อนกราฟกลับไปครับว่ามันเจอ แนวรับไหมบริเวณนี้ถ้าไม่เจอเราก็จะไม่เข้านะมาย้อนดูเจอแนวรับไหมตรงนี้เหมือนไม่ใช่แนวรับครับแปลว่ากราฟเนี่ยมีสิทธิ์ไหลลงมาต่อดังนั้นแล้วเราจะไม่เข้าออเดอร์ที่ออเดอร์นี้ครับแล้วก็ขยับมาครับแท่งนี้ก็ยังทะลุอยู่ต่อครับเราก็มาตีโซนกันดูซิว่าแท่งนี้เจอแนวรับหรือยังนะครับก็ย้อนกลับมาดูอีกเอ้าเหมือนจะเจอแนวรับครับทุกคนเห็นไหมว่าแท่งเทียนลงมาแตะโซนบริเวณนี้แล้วกลับขึ้นไปแตะโซนบริเวณนี้แล้วกลับขึ้นไปเหมือนจะเจอแนวรับครับจากต่างจากเมื่อกี้ที่มันอยู่กลางๆเนาะมันไม่ใช่แนวรับนั่นเองนะครับโอเคเราเจอแนวรับแล้วดังนั้นแล้วเราสามารถกด buy แท่งเทียนถัดไปได้เลยครับแต่ว่าทุกคนเห็นไหมครับว่าแท่งนี้อาจจะแพ้ก็ได้เพราะว่ามันจบ doji ดังนั้นแล้วเราก็ทบเงินไปมาที่ 2 ก็จะ win นั่นเองนะครับหรือถ้าให้ชัวร์ที่สุดทุกคนอาจจะรอแท่งนี้กลับตัวขึ้นไปเป็นสีเขียวก่อนก็ได้แล้วค่อยเข้าในอีกแท่งเทียนแท่งนี้นั่นเองก็อาจจะไม่ต้องทบเงินก็ได้นะครับเทคนิควันนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมเข้าออเดอร์จริงให้ดูและวิเคราะห์ออเดอร์สดๆให้ดูครับว่าเราจะต้องดูอะไรบ้างในการเทรดจริงๆนั่นเองครับเดี๋ยวมาดูกันแต่การใช้งานคร่าวๆเบื้องต้นเนี่ยมีประมาณนี้ครับแต่อยากให้ทุกคนดูให้จบนะครับเพราะว่าการเข้าออเดอร์จริงกับการสอนทุกคนตรงนี้มันจะแตกต่างกันบางจุดเล็กน้อยนะครับดังนั้นแล้วดูให้จบจะได้เข้าใจการใช้งานมากขึ้นนั่นเองนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะเปิดไว้สัก3คู่เงินครับตอนนี้ผมจะเทรดในคู่เงินปกติเท่านั้นนะครับทุกคนจะไม่เทรดในตลาด OTC นะครับเพราะว่ามีตลาดปกติให้เทรดเราเทรดตลาดปกติดีกว่านะครับกราฟล่าสุดตอนนี้ยังไม่มีล้นนะมีล้นออกมาแล้วรอบนึงแต่ว่าเข้าไม่ทันเนาะของ EURUSD อันนี้ก็มีล้นออกมาแต่เราต้องหาก่อนนะว่าเจอแนวรับหรือเปล่านะครับตัวนี้เรามาไม่ทันนะเรามาทันแค่ตัวนี้เจอแค่แถวโซนบริเวณนี้นะครับดูซิว่ามีแนวรับมีแนวรับนะครับโซนนี้นะพอกราฟลงมาและไม่ผ่านและกลับขึ้นไป2จุดเลย 1.2 จุดนะครับสามารถเปิด buy ได้นะครับแท่งนี้จริงๆถ้าเรามาทันนะ buy ที่แท่งนี้ก็อาจจะ win ได้แล้วนะครับสำหรับ EJ นะครับส่วนตรงนี้โอเคกลับขึ้นไปแล้วไม่มีครับมีคู่ EJ ตัวเดียวที่เราสามารถเข้าออเดอร์ได้มาลองดูกันครับผมจะเข้าที่ออเดอร์ครั้งละ 4,000 บาทนะครับทุกคนก็คือดูง่ายๆแบบนี้เลยจริงๆไส้นี้ก็บอกนะครับว่าเป็นแนวรับนะเพราะว่ามันแตะลงมาแล้วมันลูดกลับขึ้นไปแล้วจบเป็นแท่งสีเขียวด้วยมาเดี๋ยวเราเข้าออเดอร์กันที่จบแท่งนี้ครับมีเปอร์เซ็นต์ที่จะขึ้นไปต่อนะครับเพราะว่าเจอแนวรับนะ โอเคผมได้ที่ราคาเปิดแท่งครับ EURJPY ครับมาลุ้นดูกันจะ win ไหมในไม้แรกของเราครับแล้วต้องย้ำบอกแบบนี้ครับผมว่าไม่มีเทคนิคไหนชนะ 100% นะครับทุกคนทุกคนจะต้องนำไปทดสอบก่อนใช้งานจริงนะครับ 8XTrade เนี่ยก็จะมีบัญชี demo ให้ทุกคนเนี่ยได้ใช้งานกันด้วยนะครับไม่จำเป็นต้องใช้งานกับบัญชีจริงเท่านั้นนะครับใช้จากบัญชี demo ทดสอบและเรียนรู้ให้เข้าใจจริงๆก่อนนะครับถึงจะนำมาใช้งานจริงได้นะครับตอนนี้เราจะต้องเตรียมทบเงินแล้วครับทุกคนอีก20กว่าวิมารอลุ้นดูกันจะต้องทบไหมนะครับไม้ที่2เตรียมเปิดไว้ก่อนดีกว่าครับ 8,000 บาทครับทุกคนมาครับอีก10วินาทีครับจริงๆแล้วถ้าได้เข้าแท่งนี้ก็ win ไปตั้งแต่แรกนะครับผมอาจจะไม่ต้องมาทบแบบนี้นะครับ3 2 1ครับผมเข้าออเดอร์ปุ๊บขอราคาเปิดได้ไหมโอเคสวยงามครับราคาเปิดไม้ที่2ของเรานะฮะตอนนี้มาลุ้นดูกันครับจะจบที่ไม้ที่2ไหมหรือว่าจะต่อไม้3นะฮะตอนนี้เป็นตลาดตอนเที่ยงนะครับตลาดยังเปิดไม่ครบเนาะก็อาจจะมี volume ที่ไม่ได้ค่อยเยอะมากนะฮะแต่ก็เทรดได้ครับช่วงเช้าบ่ายๆครับตลาดก็ volume ไม่ได้เยอะมากก็สามารถเทรดแบบจุดกลับตัวได้อยู่นะครับมาลุ้นกันทุกคนโหปิดเสมอหรือเปล่าหรือจะปิดแพ้หรือยังไงครับตอนนี้เมื่อกี้เราแพ้ไปนะครับไม้ที่1นะมาดูไม้ที่2กันขึ้นไปลูกขึ้นไปโอเคขึ้นไปแล้วครับสวยงามอีก10วินาทีครับมาลุ้นดูกันทุกคนใน5 4และ3อย่าลงนะ2 1โอ้โห win ครับโอ้โหสวยงามครับโอ้โหมันไม่เด้งขึ้นนะแต่ดูข้างบนตรงนี้ได้บวกมา 8,894 บาทครับสวยงามครับสวยงามครับวันนี้บวกมาแล้ว1ไม้ครับโอเคเดี๋ยวอีกสัก1ไม้ดีกว่าเบาๆครับทุกคนวันนี้บวกน่าจะประมาณสัก 5-6 พันก็พอแล้วครับตอนนี้เห็นไหมขึ้นไปอีกแล้วนะจริงๆไม่ควรตามเทรนนะเราเทรดแค่จุดกลับตัวนะทุกคนเราไม่ต้องไปตามเทรนนะฮะสวยงามครับไม้แรกของเราเดี๋ยวเรารอออเดอร์ถัดมาแล้วมาเข้าออเดอร์ให้ดูกันครับผมว่าเราควรจะเข้ายังไงกันและตรงนี้นะเท่าที่ทุกคนเห็นเนาะที่ผมสามารถเทรดทำกำไรได้เนี่ยเพราะว่าผมมีความรู้ครับใครที่ไม่มีความรู้แล้วเข้ามาเทรดในตลาด binary option เนี่ยก็อาจจะสูญเสียเงินลงทุนของทุกคนได้ครับผมแนะนำว่าให้ทุกคนมีความรู้ก่อนที่จะเข้ามาเริ่มเทรดดีกว่าครับผมมีกลุ่มอยู่ครับให้ทุกคนเข้ามาเรียนรู้กันได้ฟรีครับทุกคนสามารถสแกนไลน์ QR code ตรงนี้และเข้ามาเรียนรู้กันได้แบบฟรีๆเลยทุกคนไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับเพียงแค่แอดไลน์ QR code ตรงนี้หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้เพื่อเข้ากลุ่มมาเรียนรู้กันได้ฟรีกันก่อนครับจะมีโค้ชมืออาชีพครับเข้ามาสอนทุกคนเนี่ยตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยนะครับมีทุกเวลาเลยทุกคนสะดวกว่างเวลาไหนสามารถเข้ามาเรียนรู้กันก่อนได้สอนตั้งแต่พื้นฐานเลยครับตั้งแต่ศูนย์เลยครับจนทุกคนเทรดเองได้ครับผมแนะนำว่าให้เข้ามาเรียนรู้กันก่อนครับเพราะว่าอย่างน้อยทุกคนมีความรู้แล้วเนี่ยทุกคนจะได้ลดความเสี่ยงกับการเทรด binary option ตรงนี้ลดน้อยลงนั่นเองนะครับใครสนใจยังไงคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้หรือว่าแอดไลน์ QR code บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับโอเคครับผมทุกคนออเดอร์ถัดมาผมเห็นแท่งเทียนนี้ทะลุขอบ Bollinger Band ออกมานะครับแบบนี้แท่งเทียนสีเขียวนี้ครับแล้วก็เจอแนวต้านของมันก็คือกราฟขึ้นมาแล้วทุบลงมาแบบนี้นะครับช่วงนี้นะแนวต้านล่าสุดนะให้เราดูล่าสุดมีโซนคาบเกี่ยวกันอยู่และมันน่าจะชนะด้วยนะครับเนี่ยแต่ผมมาเข้าไม่ทันนะครับเมื่อกี้นี้เสียดายมากนะครับอาจจะต้องเข้าหลังจากจบแท่งนี้คือ confirm ว่ามันลงอีกครั้งหนึ่งครับก็คือจบแท่งนี้เราจะกด sell มาครับอีกที่ 4,000 บาทนะครับทุกคนแต่ถ้ามันขึ้นไปเลยเนี่ยครับผมเราก็จะไม่เข้าออเดอร์แล้วถ้าให้ดีรอราคาดีกว่าราคาเปิดก็ได้นะคุณรอมันขึ้นไปก่อนแล้วเราค่อยกดลงนะครับโอเครอขึ้นไปแล้วค่อยกดลงแบบนี้ได้นะครับไม่จำเป็นจะต้องรีบเข้าออเดอร์ที่ราคาเปิดก็ได้นะครับมาลุ้นดูกันจะ win ไหมครับผมในไม้นี้ของเราบอกเลยว่าเทคนิคนี้เป็นเทคนิคที่ถูกลืมจริงๆและเป็นเทคนิคที่ใช้งานได้ง่ายมากครับใช้งานได้ดีเลยนะครับและถ้าทุกคนได้เรียนรู้แนวรับแนวต้านล่าสุดที่ผมสอนไปเนี่ยครับผมทุกคนก็สามารถนำเทคนิคตรงนี้ไปใช้ทำกำไรได้นั่นเองนะครับมาดูกันทุกคนอีกแค่10วินาทีครับโหและกราฟลงมาแบบนี้ไม่น่าพลาดแล้วครับสำหรับเทคนิคที่ถูกลืมของเราในวันนี้มาครับผมทุกคนอีก5 4 3และ2 1เรา win สวยงามครับบวกอีก 3,447.34 บาทครับก็ win มาเป็นที่เรียบร้อยครับ2ไม้ติดเลยนะครับมาดูประวัติกันนี่ครับผมทุกคนเรา win มา2ไม้ติดเนี่ยเนาะไม้แรกเราเจอ loss ไปนะครับแล้วก็ทบมาได้มาอีกไม้หนึ่งครับเท่ากับว่าวันนี้ผมบวกที่ 6,341 บาทครับวันละ 6,000 นี่ก็เพียงพอแล้วผมไม่รู้จะเอาไปใช้อะไรให้หมดแล้วนะวันหนึ่งนะ 6,000 ก็เพียงพอแล้วสำหรับการใช้งานนะครับถ้าใครสนใจอยากจะลองใช้เทคนิคนี้อย่าลืมนำไป backtest ดูก่อนนะครับเพราะว่าเทคนิคนี้ไม่ได้ชนะ 100% ผมย้ำตรงนี้เสมอมันอยู่ที่ว่าช่วงเวลานั้นมันใช้งานได้หรือเปล่าด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับเทคนิคที่ถูกลืมเกี่ยวกับการเทรด binary option ครับบอกได้เลยนะครับผมว่าเป็นเทคนิคที่ใช้งานได้ง่ายและใช้งานได้ดีอยู่ตลอดครับทำกำไรได้จริงด้วยนะครับหลายคนเนี่ยอาจจะหลงลืมเทคนิคนี้ไปครับเพราะว่าเทรดตามเทรนด์ซะส่วนใหญ่เนาะอย่าลืมนะครับผมว่าจุดกลับตัวเนี่ยมันเกิดขึ้นบ่อยมากๆในตลาดดังนั้นแล้วเราอาศัยจังหวะช่วงตรงนี้ครับที่มันกลับตัวเนี่ยทำกำไรก็ได้นั่นเองนะครับอย่าลืมนะครับผมว่าก่อนจะไปใช้งานจริงใช้งานจากบัญชี demo จาก 8xTrade ดูก่อนก็ได้ครับผม 8xTrade ครับมีบัญชี demo ให้นะอย่ารีบนะครับทุกคนไม่รีบไม่โลภไม่ล้างพอร์ตนะครับยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยจะมีเทคนิคอะไรที่ถูกคนลืมมันอีกมาย้อนให้ทุกคนได้นำกลับไปใช้กันแล้วก็มีเทคนิคอะไรเสริมก็เดี๋ยวมาทำคลิปให้ทุกคนได้ดูนะครับผมไปแล้วครับผมทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ